อันนี้โขของใหญ่มากเลยช่วยกันยกช่วยกันยก
ได้เลยเราสามัคคีอู้หกพันสี่อู้
หูหกพัน หกพันหกพันโอ้โหของชิ้นเดียวก็เลยครึ่งหนึ่งอะ
ไปแล้ว
แมวเขียวหกพันโอ้ my god เยอะมาก
เราจะเอาของมีค่าของเราไปทำ
เฮ้ย อุ้ยโอ้ย ผีตัวไหนมันมาทำแมวเขียววะเฮ้ย
ผมลองเอามาเล่นหน่อยสิ
โอ้ยเรายังไม่เคยเฮ้ยเอ้ย
เอาเลย
ไอ้ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำแมวเขียว แมวเขียว แมวเขียว
แล้วก็
แมวเขียว
แพงมากเลยนะประโยชน์ออก
อ้า
เอ้า
นี่ไงกับดักของ
งั้นระเบิดโครันแล้วกันนะ เอ้ามันไม่ได้เก็บหรอกเหรอที่หายละ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอู้รวย
อุ้ยอุ้ยรอบรอบนี้มีของดี
รวยเลย รวยเลยอ่ะ มีทั้งเพชรอะ
อ่ะแต่
แมวเขียวหลายรอบแล้วนะแมวเขียวตัวนี้ตัวนี้มันจับเสียงเงียบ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 
อุ้ยมันพังระเบิดผม
แมวเขียวมาโยนใส่ผมแม่ โยนใส่ผมทำไม โอ้โห